การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด-19 เริ่มระบาดในเดือนธันวาคม ปี 2562 กระทั่งปัจจุบันมีการแพร่ระบาดอย่างรวดเร็วจากประเทศหนึ่งสู่ประเทศหนึ่ง ส่งผลกระทบต่อทุกคนและทุกภาคส่วน วิกฤตนี้สร้างการเปลี่ยนแปลงทั่วประเทศ ส่งผลให้เกิดการปรับตัวและเปลี่ยนแปลงการพัฒนาองค์กร เตรียมบุคลากรของหน่วยงาน เพื่อให้สามารถรองรับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น โดยเน้นประชาชนเป็นศูนย์กลาง เป็นระบบราชการที่เปิดกว้าง เชื่อมโยงกัน บุคคลภายนอกสามารถเข้าถึงข้อมูลข่าวสารของทางราชการ ใช้ประโยชน์จากข้อมูลภาครัฐ ระบบดิจิทัลสมัยใหม่ ในการจัดบริการสาธารณะที่ตรงกับความต้องการของประชาชน ไม่ว่าจะเป็นทั้งการติดต่อด้วยตนเอง เว็บไซต์ สื่อโซเชียลมีเดีย การทำงานอย่างเตรียมการล่วงหน้า ตลอดจนเป็นองค์กรที่มีขีดสมรรถนะสูง และปรับตัวเข้าสู่สภาพความเป็นสำนักงานสมัยใหม่ สำนักงานประมงจังหวัดศรีสะเกษก็ได้มีแนวทางขั้นตอนและวิธีการปฏิบัติงาน คือมีการวางแผนการปฏิบัติงาน มอบหมายหน้าที่ และเสนอแนวคิดหัวข้อต่างๆ ที่จะบริการประชาชน ไม่ว่าจะเป็นการติดต่อด้วยตนเอง เว็บไซต์ ผ่านสื่อต่างๆ ดำเนินการตามแผนโดยการหาความรู้ที่จะเผยแพร่ แล้วก็มีการนำเสนอวิดีโอต่างๆ เดือนละครั้งในที่ประชุม เพื่อปรับปรุงแก้ไขก่อนนำไปเผยแพร่ในช่องทางต่างๆ แล้วก็มีการเผยแพร่สื่อต่างๆ ผ่านสื่อโซเชียล ให้ประชาชนได้เข้ามาชม เพื่อเป็นความรู้และนำไปต่อยอดได้ ผลผลิตผลลัพธ์สำคัญและประโยชน์ที่ประชาชนจะได้รับ ประชาชนได้รับข้อมูลข่าวสารทางด้านการประมง จากการบริการของเจ้าหน้าที่ ผ่านการติดต่อโดยตรง ไม่ว่าจะเป็นทางสำนักงานหรือการลงพื้นที่ มีหน่วยบริการคลินิกเกษตรจังหวัดเคลื่อนที่ หรือว่าจะเป็นสื่อต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบของโปสเตอร์ แผ่นพับ วิดีโอ เพื่อให้ประชาชนเข้าถึงข้อมูลข่าวสารต่างๆ ทางด้านการประมงโดยง่าย และมีการประยุกต์ต่อยอด เพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น โดยการนำเทคโนโลยีมาใช้ให้สอดคล้องกับการเป็นข้าราชการ 4.0 แล้วก็มีการเผยแพร่สร้างสรรค์งานบริการ มีการทำงานที่เป็นเชิงรุกมองไปข้างหน้า ตั้งคำถามเสมอว่าประชาชนจะได้อะไร ยึดประชาชนเป็นศูนย์กลาง โดยใช้ข้อมูลดิจิทัลสมัยใหม่ ให้ตรงกับความต้องการของประชาชน โดยมีการเชื่อมโยงข้อมูลของทางราชการ เพื่อให้บริการเสร็จสิ้นในจุดเดียว ประชาชนสามารถเรียกใช้บริการได้ตลอดเวลา ผ่านการติดต่อได้หลายช่องทางประสานกัน ทั้งนี้สำนักงานประมงจังหวัดศรีสะเกษมีเป้าหมายที่จะยกระดับความเป็นอยู่ของเกษตรกรในจังหวัดให้ดีขึ้น เพื่อสอดคล้องกับนโยบายไทยแลนด์ 4.0 ที่ประชาชนจะมีความมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืนค่ะ